I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
6 ถึง 10 กิโล เซ็ตล้มช้างของเราวันนี้หลักร้อย ขอทองค่ะ พี่บุ้งจะแจกทองทุกคนถือแบบให้แคปเลยนะลูก
ย้ำว่าทุกคน
ทุกคนไม่ต้องสุ่มนะลูกนะ
แต่บางคนก็จะได้เป็นแหวนหรือได้เป็นตัวแผ่นทองหรือการ์ดทองตัวนี้
ทอง ใช่ลูก ใช่
หรือว่าจะได้เป็นแหวนอะไรนะ เห็นบอกมีใหญ่สุดอ่ะ
สองสลึงลูกนี่สองสลึงอันนี้
สองสลึง มันย้ำว่าทุกคน
แต่อันเนี้ย รางวัลแจกสำหรับคนโอนหน้าไลฟ์สด แต่ยังค่ะ เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนให้ดูแว็บเดียว
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน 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 เกิดพี่บุ้ง พี่บุ้งแจกทองทุกคนไม่เป็นทองคำแท่ง ก็เป็นแหวนทอง ขอคนที่อยากลด6 ถึง 10 กิโลจริง ๆ วันนี้มาหาน้อง
แล้ว
เบียร์นะ
ลดจริงๆลดจริงๆ
ลดจริงนะ ถ้าใครกินแบบซองเดียวไม่เห็นผลพี่บุ้งยินดีคืนเงินเลยลูกอ่ะจอยจอยมากินพี่เป็นคนจริงพี่บอกเลยเออ
ใช่ มันเป็นดีท็อกไปด้วยไปในตัว
ใช่ดีท็อกด้วยแล้วก็ลดน้ำหนักได้ด้วย นะคะโอเค ใครรับวันนี้ปกติเซตนี้ไม่เคยแถมทองเลย ไม่เคยแถมทองเลยนะ 1,490 บาท แต่ใครที่รับวันนี้หน้าไลฟ์สดครูเบียร์แจกทองทุกคนแบบไม่ต้องสุ่ม ออวี่5กล่อง
ใช่
ใครรับปักหมุดเลยลูกปักหมุดก่อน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 แล้วเราวิชาชีพเพราะเรามีแจกทอง
ใครรับใครรับ ใครรับ ได้ เดี๋ยวปักหมุดเดี๋ยวให้พี่เนปักหมุดให้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่า
อ่า
คุ้ม
โอ้โหเนาะ
ภาษาอีสานหรือโคตรคุ้มพี่น้อง
ภาษาใต้
7,000 คนหมื่นคนก็ได้ทุกคนทอง
เราบอกว่าราคาหลักร้อยกับทองเนี่ย
ใช่
ใช
กับทอง่เนี่ย
เออ
แค่ทองก็หนูรู้ราคาได้กระซิบไปแล้วพายกระซิบมา
และ
ราคาหลักร้อยไม่ถึง 1,000 บาท
ช่วงนี้ทองแพงด้วยแม่
ใช่ครูเบียร์กับน้องจอยพี่ถามแบบตรงๆว่า อาหารเสริมที่แจกทองทุกคนอะเคยมียัง เคยมียัง
ยัง
ที่แจกทุกคนนะลูกเออเอาแบบความ
ยังค่ะ
เจ้าแรก
จริงมียังอ่ะ
ยัง
ใช่ค่ะ
เจ้าแรกอ่ะโอเค
เอาแรกใช่ใช่
เริ่มไหมปักหมุดแล้วนะ
เริ่มไหมคะเริ่มไหมคะ
ปักหมุดก่อนเดี๋ยว
เริ่มนะ
เดี๋ยวต้องมีเดี๋ยวจะมี
เพราะว่าทำไมปักหมุดรู้ปะ
กำลังโอเค
ระวังมิจฉาชีพเวลาไม่
ใช่
เดี๋ยวปักหมุดให้ก่อนเพราะว่ามิจฉาชีพเยอะมากเพราะว่าของแม่ขายดีมาก
ใช่ มันจะทักไป มันจะไปทักหลังไมค์ว่า
เดี๋ยวจะทักไป
ถ้าโอนตอนเนี้ย
ถ้าโอน จะได้ทองอ๋อ
จะแจกทองบาทหนึ่ง อะไรอย่างนี้พี่บุ้งหนึ่งให้ปักก่อน
ระวังนะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดนะคะตามที่ปักหมุด
ใช่ ไลน์แอดเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ไลน์แอดเท่านั้นลูก
เท่านั้น
รอปักหมุดแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ ระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะทุกคน
รับครับรับครับ <laughs> ยังไม่ได้บอกราคาเลย
โอเคปักหมุดแล
เนี่ยรู้สึกว่าอยากได้พี่จอยเป็นแฟนแน่นอนพี่กันหนูรู้เลยถ้าพี่กันผอมหน่วยญาติไม่ใช่ผอมถ้าลดได้แบบ13
้ว
กิโล
74 กิโลตอนนี้เขาจะลดให้เหลือ 74คุยกันไว้ที่ 74 กิโล
ต้องกินแล้วนะ
คุยกันไว้หนึ
ต้องกิ่น
ง
อุ๊ยเขาคุยกันด้วยเหรอ
คุยกัน
แล้วเนี่ยบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรกันอ่ะแล้วไปคุยกันหลังไมค์ทำไมอ่ะ
คุยกันหลังไม้หนึ่ง
ไม่ถูกแล้ว
แล้วสรุปเป็นอะไรกันอ่ะ
สรุปเป็นยังไง
ไลเอ็ดไลบักไลเอ็ดแล้ว
เกิดแล้วหนึ่งน้องเบียร์ถือลูกเป็นโปรที่พี่บุ้งมาหาน้องเบียร์ด้วยวันเกิดด้วยวันนี้
เกิดพูดไม่ถูกแล้วหนึ่ง
7.7 ด้วย
7.7 โอ้โห
7.7 ด้วยวันนี้นะคะวันดี ใครรับออวี่เซ็ตล้มช้างกินได้2 เดือนลด6 ถึง 10 กิโลวันนี้แจกทองทุกคนปกติราคา 1,490 บาทวันนี้ไม่ต้องซื้อไม่ต้องจ่ายจ่ายราคาเดียวและส่งฟรีใครรับใส่ราคา 990 บาทตามด้วยชื่อเล่นค่ะ
เดี๋ยวคือ990ได้5 กล่องใช่ไหมใช่ค่ะ
ได้ 5 กล่องกินได้2
แม่
เดี๋ยวนะ
เดือน
แล้วได้ทอง
ได้ทองทุกคน
เดี๋ยว
แม่
ก็เขาจะไม่ได้ดราม่ากันไงว่าไม่ได้ทองก็เปิดมาก็ได้ทองทุกคนลูก
ทำเอาอะไรก่อน
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แม่
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันคือเดือนเกิดมันต้องมีอะไรพิเศษเข้าใจปะ
ไม่เดี๋ยวนะแล้วแค่ตัวเนี้ยก็คุ้มแล้ว
ใช่เอาเปิดโปรปกติของเราเลยปกติ
เดี๋ยวแม่งง
ทุกคน
เรา
แค่990แค่ 5 กล่องเนี้ยคือคุ้มแล้ว
ถือป้ายหน่อยค่ะ
แม่พูดผิดหรือเปล่า
ไม่พูดผิดพูดจริงๆเมื่อคืนอาร์มก็ช็อกโปรนี้เหมือนกัน
แล้วแม่
เดี๋ยวนะ
ไม่อันนี้คือไม่ได้คุยกันมาก่อนนะแต่แบบตกใจเห็นหอบทองมาก็ถามอยู่ว่ามาแจกยังไงกัน
ไม่ได้คุย ใช่
ถ้าแม่พูดผิดแม่พูดทำไมได้นะ
พูดถูกแล้วค่ะถูกต้องใครรับใส่ราคา990 บาทตามด้วยชื่อเล่นค่ะ
นี่คนแรกเลยพี่กัน
อ้าว หนูว่าอารมณ์แล้วแหละอยากได้เป็นแฟนแล้วแหละหนึ่ง
ภายในเดือนนี้เป็นแฟนกันแน่เลยอ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวขายของต่อ
เขินแล้วหนึ่ง
ไม่มีใครมาพูดกับเรา
รับใครรับใส่ราคาเลยค่ะวันนี้พี่บุ้งมาจัดให้990
ชื่อ
บาทและตามด้วยชื่อเล่นได้ทองทุกคนสำหรับเซ็ตล้มช้างและออวี่ของเราค่ะ
ก็คือได้เซ็นล้มช้างไปนะคะ 5 กล่อง
ก็คือ 5 กล่องทุกคน
แล้วก็ได้ ทอง
หนูบอกเลยว่าแค่ตัวเนี้ยคุ้มแล้ว
คุ้มมากโปรมีโปรไหมลูก
คือ
อยากเธอน่ารักกว่านี้ได้ไหมอยากทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน ถ้าเกิดว่าเธอไม่รู้สึกแบบนั้นก็ฆ่ากันให้ตายเลยจะดีกว่าไหมนึกว่าสงสารคนที่ชอบเธอจะได้ไม่เพลอทำอะไร